สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับมาพบกันกับแนวทางชุดตัวเลขดับอีกสักชุดกันแล้วกันนะครับ เริ่มที่สูตรแรกครับเลขดับหลักร้อยของแอด kawintra นะครับก็ สองตัวเลขครับดับหลักร้อยให้หนึ่งกับเจ็ดนะครับดับ มาเปรียบเทียบกับชุดตัวเลขดับหลักร้อยอีก สูตรครับของมาแมราศีกันดรหวยนะครับ ให้ดับหลักร้อยที่เลขสามนะครับเมื่อที่ผ่านมาก็ให้เก้าดับหลักร้อยผ่านนะครับ มาดูกันที่เลขดับศิษย์พี่ศิษย์น้องนะครับของแอดชนะพล ประกบชุดกับแอดหมูอรไทยนะครับ ก็ดับ ล่างแอดชนะพลดับหกนะครับหมูอรไทยดับศูนย์กับสองครับตัวเลขที่เหลือมีหนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้านะครับประกบชุดให้ก็จะมีหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า และก็แปด เก้า มาดูต่อกันกับแนวทางเลขดับบนดับล่างนะครับของแอด สายธารน้ำใสนะครับ ก็เลขดับบนครับคู่ดับมีสาม สี่ แปด สี่ ห้า แปด เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สี่ หกนะครับดับบน ส่วนดับล่างก็จะมีห้า สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด สอง แปด หนึ่ง หก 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 เก้า สอง สี่ สอง และก็แปด ศูนย์ มาดูเลขดับล่างสายธารน้ำใสสูตรนี้ครับสิบหน่วยล่างนะครับสายธารน้ำใสให้ดับที่เลขสาม ต่อกันกับ ดูเลขดับของสายธารน้ำใสไปแล้วครับก็ให้ดูเลขเด่นไปเลยแล้วกันนะครับเด่นบนเด่นล่างนะครับสายธารน้ำใสให้เด่นหนึ่งกับสอง มาดูแนวทางเลขดับบนทุกหลักนักรบอิสระนะครับ ก็ นะครับเจ้าของผลงานก็บอกว่าเลขเด่นก็เล่นไปนะครับนักรบอิสระให้ดับบนทุกหลักงวดนี้คือตัวเลขหกนะครับผลงานเดินดีครับ ก็ ปีต่อนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับตั้งแต่ งวดสองสามห้านะครับก็เลขดับ เลขดับบนทุกหลักนะครับสูตรนี้ของนักรบอิสระยังไม่พลาดนะครับ วันนี้ก็ลองนำไปลุ้นกันดูครับให้ตัวเลขหกนะครับดับย้ำอีกที มาต่อกันที่เลขดับล่างนนทรีกันบ้างครับ วันนี้ให้ตัวเลขสามนะครับดับ มาต่อกันที่เลขดับบนนนทรีกันบ้างครับ งวดนี้ก็ให้ตัวเลขสามนะครับดับบนนนทรี มาดูเลขดับเสียดายตังสองตัวบนตรงๆแนวทางแอดหมูป่านะครับ ขวามืองวดที่ผ่านมาให้ดับนะครับก็ผ่านนะครับ สองตัวบนตรงๆนะครับงวดนี้มาดูครับสองตัวบนตรงๆแนวทางแอดหมูป่ามีตัวเลขอะไรบ้างครับ ก็จะมีศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง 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 สี่ สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก ห้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า แปด หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก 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 เจ็ด หก เก้า เจ็ด สอง เจ็ด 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 เก้า แปด สอง แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด เก้า สี่ เก้า ห้า และก็เก้า หกนะครับ มาดูสูตรนี้กันบ้างครับเลขดับล่างนะครับ ผลงานเดินดีครับก็มีเข้ามีหลุดบ้างนะครับเป็นธรรมดา งวดที่ผ่านมานี่ก็ให้แปดดับล่างก็ผ่านนะครับงวดนี้ให้ตัวเลขสี่นะครับตัวเลขดับล่างนะครับสูตรนี้ มาดูกันต่อกับแนวทางเจาะเลขดับแอดหนุ่มเชียงใหม่กันบ้างครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกห้าครับคู่ดับบน เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้านะครับ คู่ดับล่างก็เหมือนกันครับ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด และก็เก้า เก้า มาดูสูตรนี้กันบ้างครับเลขดับเฉพาะหลักหน่วยบนนะครับสามงวดที่ผ่านมายังไม่หลุดนะครับ งวดนี้ให้หกกับเจ็ดดับหลักหน่วยบนนะครับส่วนชุดตัวเลขเด่นสามตัวบนนะครับ ก็ยังไม่หลุดเช่นกันครับงวดนี้น้อยตัวนะครับก็เด่นห้ากับแปดนะครับ มาดูเลขดับหลักร้อยบนสูตรนี้กันบ้างนะครับยังไม่หลุดนะครับงวดที่ผ่านมาให้ห้าดับหลักร้อยผ่านนะครับงวดนี้ ตามสูตรครับได้ตัวเลขหนึ่งนะครับดับหลักร้อยบน มาดูสูตรนี้ครับดับล่างทุกหลักของแอดพิมมี่นะครับ ให้ตัวเลขห้านะครับดับล่างทุกหลัก มาดูแนวทางของแปะประมาณนี้กันบ้างครับเลขดับหลักร้อยนะครับสองตัวเลขแปะประมาณนี้ให้ดับ ที่หนึ่งกับแปด มาตามต่อกับเลขดับสองตัวบนสายลมเหนือนะครับ คู่ดับสองตัวบนครับศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ ห้า สาม หก หก เจ็ด เก้า แปด สอง และก็เก้า ห้า มาดูแนวทางเลขดับแอดปกเขียวสั่งดับ สิบหน่วยบนสิบหน่วยล่างนะครับ ก็ดูที่ชุดแรกครับดับสิบหน่วยบนครับมีแปด แปด แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม เก้า แปด เก้า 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 ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง และก็สามสามครับ ส่วนคู่ดับหลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับ ของแอดปกเขียวสั่งดักครับคู่ตัวเลขมี สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด และก็แปดแปด มาดูแนวทางเลขดับหลักสิบหลักหน่วยบนของหนุ่มขอนแก่นกันบ้างนะครับงวดก่อน ให้สี่ดับก็ผ่านนะครับงวดนี้ดับสิบหน่วยบนหนุ่มขอนแก่นให้ดับที่ตัวเลขสอง มาดูดับสิบหน่วยบนครับสายลมเหนือครับดับหลักสิบหลักหน่วยบนให้ดับที่ตัวเลขสี่ มาดูเลขดับสองตัวล่างสายลมเหนือกันบ้างครับ ชุดตัวเลขดับนะครับมี ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า สอง หก สาม เจ็ด สี่ แปด ห้า และก็เก้า หก มาต่อกันที่เลขดับหลักร้อยบนนะครับดับหลักร้อยบนงวดที่ผ่านมาให้สี่ดับก็ผ่านนะครับงวดนี้สูตรนี้ ดับหลักร้อยบนให้ตัวเลขเก้านะครับดับ มาดูเลขดับหลักหน่วยบนอาจารย์คมกันบ้างครับวันที่ผ่านมาให้ศูนย์ดับหลักหน่วยบนก็ผ่านนะครับ วันนี้อาจารย์คมทำได้ตัวเลขดับหลักหน่วยบนคือตัวเลขศูนย์ มาดูเลขดับหลักร้อยบนอาจารย์คมกันบ้างครับ วันที่ผ่านมานี้ได้ตัวเลขหนึ่งดับหลักร้อยบนก็ผ่านนะครับวันนี้ให้ตัวเลขสองนะครับดับหลักร้อยบน มาดูเลขดับหลักหน่วยล่างสองสูตรนี้ครับแนวทางแอดหมูป่านะครับวันที่ผ่านมาสูตรซ้ายมือให้หกดับหลักหน่วยล่างก็ผ่านนะครับงวดนี้ ให้ตัวเลขเจ็ดนะครับดับหลักหน่วยล่างส่วนสูตรขวามือดับหลักหน่วยล่างงวดที่ผ่านมาให้สามดับก็ผ่านนะครับงวดนี้ ให้ตัวเลขหกนะครับดับหลักหน่วยล่างสองสูตรนี้ก็ดับหลักหน่วยล่างคือหกกับเจ็ดนะครับ มาดูแนวทางดับหลักสิบล่างกันบ้างนะครับสามสูตรงวดที่ผ่านมานี้ก็เอาอยู่ทุกสูตรนะครับ มาดูสูตรซ้ายมือครับดับหลักสิบล่างงวดนี้ให้ดับแปดนะครับส่วน สูตรตรงกลางดับหลักสิบล่างให้ดับเจ็ดส่วนสูตรขวามือนะครับดับหลักสิบล่างให้ดับห้ารวมกันก็สามตัวเลขครับมีแปดมีเจ็ดมีห้านะครับให้เป็นชุดตัวเลขดับหลักสิบล่าง แนวทางแอดหมูป่า มาดูสูตรดับหลักหน่วยบนเสียดายตังแนวทางแอดหมูป่ากันต่อครับขวามืองวดที่ผ่านมานี่ให้หนึ่งดับนะครับก็ผ่านครับ วันนี้ซ้ายมือครับดับหลักหน่วยบนเสียดายตังแนวทางแอดหมูป่าให้ตัวเลขเจ็ดเป็นตัวเลขดับหลักหน่วยบน มาดูเลขดับหลักสิบบนเสียดายตังแนวทางแอดหมูป่ากันต่อครับ วันที่ผ่านมาขวามือให้สองดับหลักสิบบนนะครับก็ผ่าน วันนี้ให้ตัวเลขหกนะครับดับหลักสิบบนเสียดายตัง มาดูต่อที่เลขดับหลักร้อยบนเสียดายตังแนวทางแอดหมูป่ากันบ้างครับ วันนี้ให้ตัวเลขเก้านะครับดับหลักร้อยบน มาตามกันต่อกับแนวทางของแอดพฤหัสนะครับขอใช้แสงหน่วยจะวูบหรือ วาบนะครับเลขดับหลักหน่วยบนนะครับ ให้ดูสามงวดย้อนหลังที่ผ่านมายังไม่ผิดนะครับงวดนี้ นะครับขวามือด้านล่างนะครับให้ดับ หลักหน่วยบนนะครับให้ออกขอไปครับให้ดับบนนะครับ ดับบนดับบนทุกหลักนะครับให้ตัวเลขห้าดับ มาปิดท้ายคลิปนี้นะครับกันกับ ตัวเลขเด่นนะครับดูตัวเลขดับไปแล้วก็อาจจะ โอ้โหจะไม่แทบจะไม่เหลือตัวเลขให้เล่นแล้วนะครับก็มาดูแนวทาง เลขเด่นบนเด่นล่างระยะยาว สองถึงสาม ปีซ้อนของแอร์แจมนะครับ ก็หมายความว่าหนึ่งในสี่มานะครับเป็นเลขไม่บนก็ล่างหรือมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับมาได้ทุกงวด ระยะยาวไม่มีหลุดนะครับสี่ตัวเลขนี้ของแอร์แจมนะครับ ก็มีสี่ เจ็ด แปดและก็เก้านะครับมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับอย่างน้อยหนึ่งตัว ก็นี่แหละครับนำมาฝาก เอฟ ซี แฟนช่องนำไปพิจารณาครับ ก็ลองไปเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นๆดู สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ